มาชมไฮไลท์ของฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพ ระนองยูไนเต็ดเจอกับสุพรรณบุรีครับ อันดับรองสุดท้ายเจอกับอันดับสามของตารางครับ ทั้งสองทีมต้องการสามคะแนนในเกมนี้ครับเพื่อ ขยับอันดับในตารางคะแนน เกมที่สนามกีฬากลาง จังหวัดระนองครับ เจ้าถิ่นนะครับในชุด เหลืองเขียวนะครับ ฤดูกาลนี้ต้องมาดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับ ก็จมอยู่อันดับสิบเจ็ดมาครึ่งฤดูกาลขณะที่สุพรรณบุรีเล็กสองนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีครับฟอร์มแผ่ว จนก่อนเตะนี่ร่วงมาอยู่อันดับสามของตาราง ทีมเยือนนะครับในชุดสีกรมท่าบุกจากขวาไปซ้ายโอกาสแรกเป็นของเจ้าถิ่นครับ จังหวะที่หลุดเข้ามาแล้วเบี่ยงตัวยิงลูกนี้เบาไปครับลูกยิงของซาลีนครับ ปิยวัฒน์ก็รับสบาย ขณะที่สุพรรณบุรีก็มีตอบโต้ครับ ลูกเปิดของซูซ่าก็เบาไปครับ จากนั้นสุพรรณบุรีได้โอกาสที่น่าจะได้ขึ้นนำครับกิติพงษ์มาปาดเข้าในแต่ว่า ชาบาโลซาเลสยิงลูกนี้ไม่ดีครับ โดนแบบ เฉียวเฉียวบางๆครับแม่รับสบายเลยหลังจากนั้นสุพรรณบุรีมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง สกัดออกมาลูกนี้แล้วมาเข้าทางของนนทวัฒน์ครับซัดลูกนี้มุมแคบบอลไซก้อยครับ กำพลก็ยังปัดไว้ได้ครับยัง ยังไม่หลงครับ ลูกยิงของพานุทัศน์นะครับสกัดออกมา ยัดมุมแคบเลย แล้วจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของสุพรรณบุรีตักข้ามลายมาลูกนี้ก็แรงไปครับ จะให้กับกิติพงศ์ลูกเปิด ของ ทางด้านวิศรุต ช่วงท้ายครึ่งแรกครับระนองก็เกือบขึ้นนำครับลูกโหม่งของซารินครับปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ปัดไว้ได้ถือว่าเป็น super save เลยครับในช่วงทดเวลาเลยครับนี่นี่โหม่งกดลงพื้น เกือบไปครับ นี่ทีเด็ดเหมือนกันครับระนองในลูก set play ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับ ครึ่งหลังสุพรรณบุรีมีลูกฟรีคิกจากพานุทัศน์นะครับ แต่ว่ากำพลก็ปัดไว้ได้จากนั้นระนองลุยเข้ามาจังหวะนี้ปาดเข้าในนิรุตสกัดเกือบเข้าประตูตัวเองครับดีที่ว่าไปชนเสาครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับ ลูกเตะมุมของสุพรรณบุรีครับได้โขงเลยกิติพงศ์แต่ก็ยังห่างไกลเป้าหมายครับ แล้วจากนั้นซูซ่าตัดเข้าในยิงลูกนี้ก็เบาครับตรงตัวของกำพล ก็มีโอกาสพอๆกันแล้วครับ นี่เป็นจังหวะที่แย่งบอลในแดนบนได้ครับระนองแต่ว่ายิงไม่ดีครับ ทางวาทิต บอลจาลูกนี้จูเลียสหลุดเข้ามายังดีที่ปิยวัฒน์ครับออกมาตะปบได้ทัน จูเลียสนี่เพิ่งลงมาครับ แล้วก็ประตู ที่เกิดขึ้นในเกมนี้ลูกเดียวครับฟรีคิกของซูซ่าแล้วก็เป็นจาบาโรซาเลสโฉบมงตัดหน้าผู้รักษาประตู นาทีแปดสิบสองครับประตูประกบนั้นไม่มองบอลครับมองแต่คนครับ ซาเลสก็จ้องอยู่แล้วครับวิ่งมาโฉบตัดหน้าลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับนาทีแปดสิบสองครับโอ้ยิงสองนัดติดเลยครับ จาบาโรซาเลส เป็นประตูที่เรียกความมั่นใจของทีมกลับมาครับหลังจากเลกสองเนี่ยโอ้โหฟอร์มไม่ดีครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับสุพรรณบุรีก็บุก มาเก็บสามแต้มกลับบ้านแล้วก็กลับไปเป็นรองจ่าฝูงอีกครั้งครับ